มาอย่างคะ ยังไม่มางั้นเราคุยไปเรื่อยๆนะคะเมื่อกี้นี้คุณสมชายบอกว่า มีลูกสาว ใครอยากฟังลูกสาวร้องเพลง เชิญวันที่สองสิงหานะคะ คอนเสิร์ตคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสพี่รุ่งคุณป้ารุ่งเชิญทั้งแม่และลูกไปร้องด้วยกันเลยนะคะแล้วก็ แล้วก็รอบบ่ายสองใช่ไหมคะที่ โรงโรงละครแห่งชาตินะคะวันเสาร์นะคะเสาร์ที่สอง สิงหาคมนะคะอย่าอย่าอย่าเผลอไปเดือนหน้านะคะยังไม่ <laughs> สิงหา
เท่าที่ทราบนะพี่หญิงพี่รุ่งเนี่ยมอบให้โรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ ใช่
ขายบัตรได้หรือเปล่ายังไม่ทราบแต่มอบแล้วหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทนะคะปรบมือให้พี่รุ่งหน่อย
คุณฤดีแพ่งผ่องใส
อ่ะแล้วก็ยัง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 เจียดอีกหนึ่งก้อนให้ให้กับสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยด้วย
ค่ะ ค่ะและจะมีอีกหนึ่งก้อนในกรมประชาสัมพันธ์
เหรอ เหรอ ตกลงกันเองนะ
เหรอ
ตกลงน้ำซอสใส่จะมาไหมคะ